แรงบันดาลใจในการสร้างที่พักทางเลือก หรือโฮมสเตย์นี้ เพื่ออยากที่จะให้ลูกค้าหลีกหนีการใช้ชีวิตในเมืองที่แออัดวุ่นวายได้มาสัมผัสกับการใช้ชีวิตชาวสวนในชนบทจริงๆ และได้รับบรรยากาศที่เหมือนอยู่ชนบท
จุดเด่นของที่พักที่ต่างจากที่อื่น ที่พักมีความเป็นส่วนตัวและก็ปลอดภัย โดยมีกล้อง CCTV รอบที่พักเพื่อความปลอดภัย มี reception ตั้งอยู่บนหน้าโฮมสเตย์ และมีบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านสวนของคุณตาคุณยายสมัยก่อน และจะมีบริการ Morning Call ปลุกลูกค้าเป็นเสียงไก่ขัน แล้วพนักงานจะมาต้อนรับลูกค้าในยามเช้า ในส่วนของสวนรอบที่พัก ลูกค้าสามารถเก็บวัตถุดิบเอง และก็มีบ่อปลาที่สามารถตกปลาได้ และสามารถนำวัตถุดิบที่หาได้ไปให้พนักงานทำเมนูที่อยากทาน หรือจะทำด้วยตนเองก็ได้เช่นกัน โดยขณะการทานอาหารจะมีพนักงานมาบรรเลงเปียโน เพื่อสร้างบรรยากาศให้ลูกค้า และตอนกลางคืนจะสามารถชมหิ่งห้อยได้อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีบริการนวดแผนไทยแบบโบราณ ในส่วนของห้องพัก ห้องพักจะเก็บเสียง และจะมีโคมไฟในห้อง เพื่อสร้างบรรยากาศให้แก่ลูกค้าที่เป็นคู่รัก
กลุ่มเป้าหมายจะเป็นคู่รักหรือคู่เพื่อนซี้ที่ต้องการใช้ชีวิตและสัมผัสบรรยากาศแบบชาวสวนไทย